ฝึกฝนบ่อยไม่ได้แปลว่าเก่ง สำนวนอังกฤษจะมีคำหนึ่งที่เราพูดว่า practice make perfect มันหมายความว่าถ้าเราฝึกฝนทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปนานๆ มันจะทำให้เราเก่ง ซึ่งมันไม่จริงเลยครับ สมมุติในเรื่องของการแปรงฟันก็ได้ครับ ถ้าเราแปรงฟันมานานหลายสิบปี มันแปลว่าเราแปรงฟันเก่งหรอครับคำตอบคือไม่เลยครับ ยีราฟเป็นหมอฟันบางทีเจอคนไข้แปรงฟันมา สามสิบ ปี แต่ยิ่งแปรงฟันยิ่งผุ ยิ่งแปรงฟันยิ่งโยกครับ เพราะคนไข้แปรงฟันมานานก็จริงครับ แต่คนไข้แปรงฟันผิดวิธีครับ เพื่อนๆฟังตรงนี้ดีๆนะครับ เวลาเราฝึกทักษะมันนานเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เราเก่งครับ แต่มันทำให้เรารู้สึกชินเฉยๆครับ พอเราชินเนี่ย มันจะทำให้เราทำเหมือนเดิมครับ ซึ่งมันจะทำให้เราทำผิดซ้ำๆเหมือนเดิมครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฝึกเตะบอลไปกี่สิบปีก็เก่งเท่าเดิม แต่บางคนฝึกแค่ไม่กี่ปีก็เก่งขึ้นมากเลย รู้ไหมครับว่าอะไรคือจุดตัดที่ทำให้คนคนหนึ่งยิ่งฝึกยิ่งเก่งในขณะที่คนอีกคนหนึ่งยิ่งฝึกยิ่งเหมือนเดิม คนที่ยิ่งฝึกแต่ยิ่งเหมือนเดิมเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาชินและรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันดีไปหมดแล้วครับ ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย เขาก็เลยทำเหมือนเดิมซ้ำๆครับ ส่วนคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขารู้และยอมรับว่าอะไรที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดี ก็คอยปรับแก้ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งกระบวนการปรับแก้นี้ยิ่งเกิดขึ้นบ่อยคนนั้นจะยิ่งเก่งขึ้นเร็วครับ ดังนั้นความเก่งของอาจารย์ที่สอนเราเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะอาจารย์ที่เก่งและประสบการณ์สูง เขาจะรู้ทันทีเลยครับว่าเราเนี่ยยังทำอะไรผิดอยู่ ต้องปรับแก้ตรงไหนบ้าง ยิ่งผนวกกับถ้าเราเป็นคนที่หัวอ่อนแล้วเนี่ยยอมรับฟังง่ายๆ เราจะพัฒนาได้อย่างโคตรเร็วเลยครับ สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้าเราอยากเก่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จุดสำคัญมี สอง ข้อครับ หนึ่ง หาอาจารย์ที่เก่งระดับเทพมาสอนเราให้ได้ครับ สอง ลดอีโก้ตัวเองให้ต่ำเข้าไว้ครับจำเอาไว้ว่าเราเนี่ยสามารถเก่งกว่านี้ได้เสมอครับพอเบิกเนตรไหมครับ